ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
大家好สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึง ช่วงนี้ก็คือช่วงสุภาษิตจีนกับโจหมิงเจ้าวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าโมฉูเฉิงเจินโมฉูเฉิงเจินความหมายภาษาไทยหมายถึงฝนทั่งให้เป็นเข็ม ฝนทั่งให้เป็นเข็มอาจคล้ายกับสำนวนไทยที่เคยได้ยินกันนะคะ ความหมายที่แท้จริงก็หมายถึงการที่เรามีความเพียรพยายามในการทำงานไม่ท้อถอย เป็นไงคะสำหรับสุภาษิตในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า เซี่ยเซี่ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็มาอยู่กับกำลังใจทั้ง 3 คนของอาจารย์โต้งแล้วนะครับ ก็มีอาจารย์อ้อมภรรยาครับ ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้นะครับ เป็นหัวหน้าแผนกบริการวิจัยที่ศูนย์วิจัยนะครับ แล้วก็ลูกน้อยอีก 2 คนครับ มีน้องศิลป์ครับ น้องพัฒน์แล้วก็น้องอ้อมไม่ใช่ครับอาจารย์อ้อมนะครับ เห็นว่ากำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย อาจารย์อ้อมนี่ช่วยอาจารย์โต้งมากมายหลายอย่างเลย อาจารย์อ้อมช่วยอะไรอาจารย์โต้งบ้างครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราอะเนาะเราก็เข้าใจเขาแล้วก็ชอบในสิ่งที่เขาทำค่ะ
ชอบนี่ชอบเองหรือว่าอาจารย์โต้งเขาบังคับให้ชอบครับอาจารย์ครับ
บังเอิญเราชอบเขาเราก็เลยชอบในสิ่งที่เขาทำมั้งคะ
เพราะว่าเห็นอาจารย์โต้งเขาบอกไว้ว่าวิธีการที่จะทำให้ภรรยาเข้าใจเนี่ยก็คือเราต้องคอยกล่อมครับกล่อมทั้งภรรยาและกล่อมทั้งลูกให้ชอบสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วจะไม่มีปัญหา
อาจจะใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะพาเราไปดูในสิ่งที่เขาว่าเขาทำอะไรใช่ไหมคะเขาไม่ได้ไปเกเรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบแล้วก็ยอมรับค่ะ
มันก็คือทำให้เขาไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อทั้งเราทั้งมหาลัยแล้วก็ทั้งครอบครัว
แล้วน้องศิลป์นะครับ ชอบหุ่นยนต์ไหม
ชอบครับ
ทำไมชอบหุ่นยนต์อ่ะ
ก็เพราะว่าป้าโต้งทำหุ่นยนต์เก่ง
เคยเล่นกับหุ่นยนต์ของป้าโต้งบ้างไหมอ่ะ
เคย
หุ่นยนต์ทำอะไรได้
หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารได้ด้วย แล้วในบ้านใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเปล่า
ไม่ได้ใช้
แล้วในบ้านใช้ใคร
ใช้ใครคะ
ใช้อาม่า
อ๋อในบ้านใช้อาม่าเสิร์ฟอาหารโอ้โห แล้วน้องพัดอ่ะชอบหุ่นยนต์ป้าป่ะ
หุ่นยนต์
ชอบหุ่นยนต์อะไรของป้า
ชอบหุ่นยนต์โดราเอมอน
ชอบหุ่นยนต์โดราเอมอน
รู้สึกว่าอาจารย์โต้งนี่จะทำให้ลูกกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วนะคนหนึ่ง และเห็นว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยครับอาจารย์อ้อมก็ได้ช่วยล็อบบี้อาจารย์ช่วยอะไรต่างๆ หลายอย่างเลยที่ให้สนับสนุนการทำหุ่นยนต์ของอาจารย์โต้งครับ
เราก็ช่วยกันค่ะ เพราะเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราก็มีท่านผู้ใหญ่หลายท่านในมหาลัยที่เห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยไปพูด แล้วก็ช่วยขายเสื้อ ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นค่ะ
อย่างตอนทำหุ่นเนี่ยแรกๆ คือเงินยังเบิกไม่ออกอะไรเงี้ย ก็ต้องดึงเนี่ยครับ1หน่วย2หน่วย3หน่วย คือหน่วยหนึ่งหมดไปแล้วเนี่ยก็ต้องยืมก่อนแต่ไม่ได้บอกครับก็ถอนมาได้เลย
เงินเก็บ
อ๋อ
นะมาหมุนก่อนนะฮะ
แล้วอย่างนี้อาจารย์นี่ถือว่าโชคดีมีอาจารย์อ้อมมีภรรยานี่เป็นที่เข้าใจอยากให้อาจารย์อ้อมเนี่ยครับพูดถึงคนอื่นๆหน่อยครับที่เขามีปัญหากันเนี่ยครับที่ว่าแฟนไม่เข้าใจภรรยาไม่เข้าใจมาทำหุ่นยนต์แล้วอาจจะต้องแบบโอ้โหเลิกกันไปเลยหรือว่าหาว่ารักหุ่นยนต์มากกว่าฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์อ้อมครับ
จริงๆก็ผ่านจุดนี้มาก่อน เพราะว่าตอนที่คบกับโต้งเนี่ยก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมคะเราก็มาดูค่ะว่าเขาทำอะไร แล้วเราก็ มาหามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ช่วยทำเราไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะ เราแค่นั่งดูเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน้องๆทุกคนที่มีเป็นแฟนของพวก robot อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำใจเนาะเราก็ต้องควรจะชอบในสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็เพราะเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ
อาจารย์อ้อมครับแล้วพออาจารย์โต้งเขาได้รางวัลมาเนี่ยครับนำทีมประสบความสำเร็จได้รับรางวัลชนะญี่ปุ่นมาอาจารย์อ้อมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ จริงๆในวันแข่งเนี่ยเราทั้งครอบครัวอาม่าคุณตาคุณยายญาติญาติทุกคนนี่ก็บอกทุกคนไปช่วยกันเชียร์นะคะอาม่านี่กระโดดตัวลอยขนาดรองเท้าลูกหลุดเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นกำลังใจให้โต้งแล้วก็ทีมค่ะ เราดีใจอย่างมากๆแล้วอีกอย่างเนี่ยการที่เขาชนะหุ่นยนต์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกของเราเนี่ยจะได้ชอบหุ่นยนต์แล้วก็อยากเก่งเหมือนพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้สองคนนี้มีแววบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
น้องสิงห์เขาชอบนะคะ น้องสิงห์เขาชอบหุ่นยนต์มากๆ แต่ส่วนน้องพัดเนี่ยเขายังอาจจะเล็กเกินไปเขาก็เลย แต่เขาก็ชอบตามพี่เขาค่ะ ค่ะ
ในระหว่างทำเนี่ยจริงๆแล้วช่วงก่อนแข่งสักเดือนหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาค้างที่มหาลัย
ครับ
นะครับก็ไม่ได้กลับบ้านเรื่องของลูกเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ รบกวนนะฮะให้ทางคุณแม่เนี่ยเขาช่วยดูแล้วก็โชคดีนะครับที่มีคุณอาม่าแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยมา support ตรงนี้ด้วยว่าถ้าไม่ได้การสนับสนุนที่ไม่มีการ support เนี่ยผมว่ามัน เราทุ่มเทเต็มที่อย่างนี้ไม่ได้ นะฮะเราก็เบาใจว่าทับหลังเนี่ยเราช่วย support พวกนี้ได้แล้วก็โชคดีครับที่ลูกเขาก็ไม่ค่อยดื้อมากดื้อประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่ง
โอ้โหผมว่าไม่ประมาณนึงนะเท่าที่เห็นนี่
นะฮะ
ครับอาจารย์อ้อมครับอาจารย์อ้อมคิดว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยมีส่วนสำคัญยังไงกับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้บ้างครับ
จริงๆสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก เพราะนอกจากว่า เราสนับสนุนเขาเข้าใจเขาเราก็สิ่งที่เขาอยากจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบอย่างนะคะในสิ่งที่เขาทำแล้วก็เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อเราประสบความสำเร็จหมายถึงว่าโต้งเขาประสบสำเร็จเนี่ยลูกเขาก็อยากเป็นอย่างพ่อเขาอยากเก่งเหมือนพ่อเขาอยากเรียนหนังสือ อยากรู้ว่าเอ๊ะหุ่นยนต์มันทำยังไงนะมันเดินได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับลูกด้วยนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องอาศัยกำลังใจความเข้าใจนะครับแล้วก็แรงสนับสนุนจากครอบครัวอย่างครอบครัวที่น่ารักของอาจารย์โต้งนี่แหละครับเอาละครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปดูแรงบันดาลใจของเด็กๆในการที่จะก้าวไปให้ถึงฝันกันครับ